นั่นก็มี
พี่พี่แมนเบิร์ดครับผม
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ผมนี่ดอกใหญ่แห้งครับผม
โอ้
อุ้ย
ยพี่น้องเอ้ยบ้าน้นี้
โอ ยคุณครับว้าเต็มเดินเลยครับพี่น้องนี่
เฮ
โอ้้
ย มาคักมาเน่เถอะละบ้า
อืม
อืม
ทีละ โอ
โอ้
ย
ย
นี่ครับ สามจุ่มตั้งเฮี้ยงกันเลยครับผม อืมมีแต่จุ่มจุ่มจุ่มใหญ่ๆครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้สองบอยพาพี่น้องไปหาเห็ดกอแดงคือเก่าครับผมเห็ดกอแดงเห็ดร่วมทั่วไปครับผม
วันนี้สองบ่าวก็พาพี่น้องขึ้นดอยเก่าครับผม
แมนครับผม
บรรยากาศมื้อนี้ก็อู้เย็นสบายครับผม
หมอกลงย่างคักครับคุณเจ้านี่ครับผม
บ่ได้แจ้งเปิดหูเปิดตาซ้ำเนาะ
แมน แมนครับผมสองบ่าวก็ยังอยู่พิกัดเก่าพิกัดเดิมเด้อครับผมอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ครับผม
ถึงแล้วครับ
สองจุ่มแรกแหกมันครับผม
สามจุ่มหมดเลยนี่
แม่นบ่
แมน ครับ ไอ้ผุดจุ่มที่ที่แน่นอนมันก็ขึ้นไม่อีกครับผม
แม่นครับ
อืมผมนี่ก็มีแต่จุ่มอยู่แล้วครับผม
อากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับผม
แม่นครับแต่ใครอยู่ช่วงสายๆมากเป็นแดดเนาะ
อืมครับ
เห็นแดงๆนี่พี่ครับ โอ้สีแดงมานอน
อืม
อืมบ่ได้แล้วครับนี่
เงา
สองดอก
อ๋อ
นี่ที่ไหนครับ
ตั้งเต็นท์เทินอยู่กลางเดินครับผม
ดอกงามนี่ครับตรงนี้ ทองขาวๆเลยครับนี่
งามเนาะ
เมนครับ
ดูจุ่มๆเลยครับ
เมน โฮมนี่แบบหลายครับพี่น้อง
สีแดงตรงเลยครับหนาว่าในแตกเลยครับผม
เมนครับผม ว่าแดดยังบ่ทันได้เผาแห้งเนาะ
นี่ครับ
มีแต่จุ่มครับผม นี่ พี่ครับเป็นจุ่มเลยครับ
อา
อืมทีละ ทางพี่ก็มีครับ
กำลังบานไหมครับผม
พี่หน่อยก็เห็นไวลายเด้อพี่น้องนี่ ทางหุ่นก็มีครับ พี่เหงาใหม่เห็นไหม
ป๊าด
พี่ครับ
อุ้ย
เป็น ซี จี ด้วยครับนี่
เห็ดน้ำหมอกครับผม
เนียนครับ สามจูมครับผม ขึ้นมาไม่หลายแห้งครับนี่ ไปห่มไหนก็มีแต่จูมครับผม
นี่นะครับ
พี่ก็มีเนี่ย พี่ เหงาพี่อีกดอกหนึง
ขนาดหนาวก็ยังมักออกอยู่ครับผม
เนียนครับผม
แต่ว่าเห็ดก่อนี่หนาวทางอุบลเขายังได้เก็บอยู่เนาะ
เนียนครับ เป็นหนาเพิ่งสีแตกจักหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
อีกสองจุ่มครับผม จุ่มน้อยๆเพิ่น
ทางใดอีกผมบ้าง
ทางใต้ดีครับ โอ้ดอกนั้นบานต้นเซิงที่ใต้คอนนะบ่ได้แล้วขึ้นนะ
ได้บ่
นี่ นี่จีน้อยๆเพิ่นขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ นี่ครับ
พี่จูมันไงบ้าง
จะได้บ่นี่โอ้
ได้อยู่
ได้อยู่ครับนี่จุ่มนึง พี่ข้างใต้ก็มีครับ
สภาพอากาศกำลังได้ครับดินบ่ทันได้แห้ง หลายเด้อครับผม
ฝนยังตกมาเรื่อยๆอยู่เด้ จะจุ่มอ้อยต่อยอีหลีฝุ่นจุ่มนึง
ผู้ใดได้ได้จูมนี่เฮ็ดตำหมอกนี่เฝ้า ทักมาเด้อครับผม
เนียนแซ่บอีหลีครับเห็นน้ำหมอก
ป๊าด
ผมมีสามจุ่มครับผม มีแต่จุ่มงามๆเลยครับ ตั้งใจดีครับ ห้องหนึ่งก็ไม่ค่อยเห็นเนาะโดนๆสิพอเที่ยวครับผม
แม่นครับ
เกิดน้ำพ่นนะครับพี่ดอกนึงครับ
ครับเป็นเด็กจุ่มๆเนาะ
แม่นครับผมมีแต่จุ่มอ่อยต่อยเลยครับ อืมก็เห็นอยู่สองสามจุ่มครับผม
นี่เด้
เฮ้ย อ๋อยังมีอีกตอนนี้ จุ่มหนึ่งครับ ตัวนี้ก็น้อยอยู่ นี่ครับผมอุ้ย สามดอกครับผม นี่
นี่ดอกนึงเบา
นี่ อืมอันนี้แทะขาเพิ่นครับ
คุณ ได้บ่
ไหน
วะตอนนี้ผิดตัวนี้
โมเมน อันนี้เนี่ยนี่ดอกอืมที่ละครับเต็มโพนเลยครับผม เห็ดตะไคร้ครับ นี่
กำลังขึ้นใหม่เต็มโพนครับ
เนียนครับผม พี่นี่ อืมผมเป็นหน่อยๆเด้อครับนี่
อีกจุ่มหนึ่งครับ
ปุ่นทางผมก็มีครับ
ครับจุ่ม
ตีละอืมแฝดได้นี่นาน อุ้ยดิพ่นคุณก็มีครับผม ออกไม่คักๆนี่แดดก็เริ่มมาแล้วครับ
โอ้ยเม็ดหน่อยครับผม
นี่ไง อ้อมโพ่นเลยครับผมเล็กน้อยอ่ะ
มาออกค่ากองแง่เทละบานพี่น้อง
นี่พี่เอาตัวพี่ก่อน
นี่ครับ
มึงเนี่ย อืม พี่พี่แมนเบิดเลยครับพี่
คุณน่ะพี่น้องอ้า
อืม นี่เก็บอีกดนครับนี่
ตอนนี้กำลังแสบครับผม
แมนครับ นี่ครับดอกหนึ่ง ขึ้นไม่ไหลครับพุ่นจุ่มหนึ่งหูได้บ่นี่
นี่แหละป่ะ กำลังดอกน้อยอยู่เอาได้อยู่
อืม เอาได้อยู่นี่ นี่ ลงใหม่ใส่ดอกนึง ก็ต้องเริ่มออกใหม่ครับผม กำลังขุดดินขึ้นมาใหม่ๆนะครับ จุ่มหนึ่ง โอ
โอ้้
ย
ย
นี่ครับ สามจุ่มตั้งเฮี้ยงกันเลยครับผม
ได้ป่ะนี่
ตัวนี้บ่ได้ครับ จุ่มหนึ่งครับ นี่สองจุ่มครับผมนี่ พี่จุ่มหนึ่ง ผมก็เริ่มเห็นมากแล้วครับผม
กำลังขึ้นใหม่ครับ
ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งโฮมนี่ครับ
โพดโพ่อีหลีครับผม
อุ้ยนึกว่าโฮมนี่สิบ่ออกแล้วครับนี่
คุณล่ะ
อุ้ยพี่ครับพี่
ข้างล่างก็มี
พี่ครับ อุ้ย มา อืมมีแต่จุ่มจุ่มจุ่มใหญ่ๆครับพี่น้อง
โอ้
อืมพี่ละเอาถอนนี้ก่อน
ย
จุ่มหนึ่งครับ
มาออกหลายทีละบาทพี่น้อง
เนียนรอบนี้ออกพักแห้งครับ ที่ เนี่ย ดอกเอาอะไรก็ได้ครับผม ตัวนี้
บ่ได้ครับผมเน่า
เอาได้เบิดเลยครับ ดอกหนึ่งครับ อุ้ยสองดอกต้นนี้ ปีนี้ก็ได้เก็บรอบนี้แหละครับได้หลายจังๆหุ่ม ข้างในก็มีอีกเนี่ย เดี๋ยวพูดมึงไง
โอ้ยได้บ่น้อครับผม
อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เห็นจี้จีกันเลยครับ
ปาดครับพี่น้อง
มึงไงครับ อุ้ยสมาโพดโพดเดี๋ยวพี่น้องนี่ เดี๋ยวออกมาตัดขาทั้งนอกครับ ออกหลายแห้งครับโฮมนี่รอบนี้
โอ้
อีกโฮมหนึ่งครับนี่ สามดอกครับ
งามคักงามแน่เนาะ
เนียนครับอันนี้ก็กำลังบานใหม่ๆเด้อครับนี่ไงทองขาวจั่วเด้อครับ
พี่น้องเอ้ยบัด้นี้
โอ ยมันครับว้าเต็มเดินเลยครับพี่น้องนี่
โอ
เฮ้ย้
ย มาคักมาแน่แต่ละบ้านพี่น้องมัน
มีแต่จุ่มอ้อยต้อยครับผม จุ่มงามๆครับผม
โอ้ย
นี่อุ้ย
เต็มห่มอยู่ครับผม
นี่เห็นครับ อุ้ยขายาวขาดลาดครับนี่ บ่ได้เบิดเลยครับนี่เดี๋ยวนี่ได้อยู่ครับดอกนี้
โอ้เสียดายเนาะ
ดอกนี้บ่ได้เป็นเสื้อครับผม
พอเป็นเชือครับแม่
ปีทั้งปีก็มีครับ ข้างบนในมาฟังนี่สองหมื่นแล้วเนาะ
แม่น
ทางไตก็มี นี่
เชื่อบ่ละบ้าง
ดอกนี้ก็บ่ได้ครับผมนั่น เป็นเสื้อ อืมดีแล้วครับ นี่ครับ จูมีแล้วครับพี่น้อง
ป๊าด
นี่ โอ้ ย ไปห่มในกระเพาะตั้งแต่จูมเด้อครับมื้อนี้
พูดไหน
จูมใหญ่ๆบิ๊กๆเลยครับผม สองดอกทั้งในอยู่ครับ
ตรงนี้ได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่ อืม บ่ได้มาแค่มือสองมือ บานถิ่มเบิดเลยครับนี่
โอ้งามอยู่
โอ้ งามอยู่ครับ มาห่มนี่บานเนาะ
แม่นครับ
อืม ไม่ดึงบ่ขึ้นเลยครับ นี่เห็นอยู่สองดอกครับผม
จุ่มหนึ่งครับผม
อยู่ข้างทางยางเลยครับ อืมติดกับขาเพิ่น นี่ครับ
เห็ดไข่ก็ออกบานครับผม
แมน
พี่
อืม มีจีหน่อยบ่ดัน
กำลังออกใหม่ หลายอยู่จีหน่อย
แมนครับอีก อีกดอกหนึ่งครับ กำลังดอกงามๆเด้อครับนี่
แม่นครับ
จีหน่อยเพิ่นก็มี ผมนี่ดอกใหญ่แห้งครับผม
โอ้
อุ้ย
ย
นี่
หวานจ่วยๆด้วยครับผม
เมียนครับพี่จุ๋มนึงครับ อืมที่ละ ดอกแดงองตรงเลยครับนี่
แม่นครับ
มีแต่จุ่มแล้วครับผมนี่ ที่ละกำลังขึ้นมาครับ จุ่มพี่ เพื่อนกำลังอ่อนน้ำแนวนี่เนาะ
แม่นครับ
อยู่เริ่มเริ่มมั้งสิครับผม อืม นี่ครับ อยู่น้ำคลองน้ำไหลด้วยครับนี่ ดอกงามๆครับผม ทีละ แต่ละดอกครับ
ยังมีอีกครับผม ข้างล่างครับผม พอยางด้วยวะ
เอาดอกใดก้อนดอกใส่บ่
แม่น
ตรงขึ้นแม่งเครื่องก่อนจังแนมเห็นเนาะ
ใช่ล่ะนี่นี่เป้า อีกสองจุ่ม
กำลังบูดินขึ้นมาใหม่ๆนะครับนี่ ใช่ละผู้พี่เลย คุณครับไป ดอกน้อยๆขึ้นใหม่ๆนี่เอาบ่ได้นี่ก็หลายเด้อครับพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า พี่หกครับผม
เจ็ดแปด
พี่เจ็ดแปด
โอ้ย
อุ้ย
มามามาเบา จวดเลยครับผม หลายแห้งครับ
บรอสาแล้วครับ พี่ อืมที่ไหนครับ
ดีป่ะ
ออกจังดีครับพี่น้อง อืมพี่พี่อีก
เห็ดหยังมาออกงามในบ้านพี่น้อง
เมียนออกทรงถ่ายเนาะ
แม่นครับ
ฤดูกาลสุดท้ายแล้วครับของเห็ดครับผม ถึงเท่านี้ครับ อุ้ย งามแห้งครับ มาพี่อีกบ้าง พี่ อืมมันตีแล้วครับพี่น้อง อุ้ยเบ้าพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดอก
โอ้
อุ้
ย
ย มามามา
มาคักมาแน่แถวบ้านพี่น้อง
ออกจังแล้วครับพี่น้องเอ้ย พี่ มาครับ
ป๊าด
มึงเนี่ย อุ้ย มึงที่ล่ะ จุ่มหนุนล้วนนะครับวันนี้ โอ้ย
พุ่นครับเพิ่งเพิ่งอยู่โอ
พุ่น มึงเนี่ย้
ย
อุ้ยจุ่มเพิ่งๆเลยครับพี่พี่กับแม่นพี่ อุ้ย
พุ่นนะ ที่ไหน
อุ้ย
โผดพวกบักโม่บักแตงบานพี่น้อง
มี มึงเนี่ย เอ้ย เห็นอหย่างก็จะมาปวดแท้
เปิดบ้าง
พี่
โอ้
โอ้ย
ย
เอ้ย เป็นสันๆเลยครับ โอ้ยได้แต่ดอกแล้วครับดอกนี้ โอ้ยปวก
ขออนุญาตเด้อครับ
เมียนครับผม
เห็ดกำลังออกใหม่ครับผม
อืมผมเดียวกันเด้อครับนี่ พี่พี่ อืม นี่จะจูมครับผม
หินกระซุ่มซุ่มเด้อครับผม
พี่เมียนครับ มึงเนี่ยครับ
ปาด
เฉพาะผมนี่ก็เกือบสามสิบดอกแล้วครับผมพี่น้อง
จังแล้วครับ สิบก็ดอกครับผม
เมียนครับผมพี่บ้า พี่ไม่หน่อยหน่อยเพื่อน ได้อยู่แต่ขาเพื่อนอาจจะบ่ได้ครับผม นี่บ้า
หลายแห่งครับผม
รอบนี้สิออกจางแห้งเนาะ
แม่นครับ
ไปไปทางเครื่องบ่
พี่ครับโอ้ย
อืมแต่ละดอกครับผม ขาเพิ่น
โอ้ย
แล้วนี่อีกดอกนึง
เห็นว่า นี่วะ
ต่างเดินเถิดอยู่ทั้งเทิง
ฟังเสียงก้อนหินครับผม ได้ปะ
อุ้ย ยังทันเบิดเด้
เอ๊ะ
พี่พี่
ได้แล้วครับต้น
พี่ล่ะ ท่านกระดอกหน่อยเอาให้ได้ครับ ท่านเบิดได้ครับนี่พูดไปพูดอีกไปทึ่งๆอีกครับ
ใช่ก่อนเนาะ
นี่ครับ
ป๊าด
ย้ายเลยครับ พี่มีหอดจูมผมนะ
อืม
ท่านเบิร์ดเด้
ไผ
พี่ พี่โอ้ยสี่อีห้าอีหก
โอ้โห้ย
โอ ย อลังการแน่ครับมันนี้ โอ้ยโบแมนอันนี้แดงน้อย
แม่นบอก
พี่กวางใหญ่ต้องตัวพี่
ป๊าดมาโผล่ว่าเรือแต่ว่าพี่น้อง
จางแง่งครับผมมึงนี่ บูดินขึ้นมาใหม่ๆเลยครับ เดี๋ยวสิ ครับ
พูดนะ โอ
โอ้ย
้ย เต็มตาครับผม
เต็มจนพุ่งครับผม
มาเบิ่งผลงานของสองบ่าวครับผม
หมานคักขนาดครับผมมันนี้
โอ้ย
จูมแบบแบบหลายครับจูมมันนี้
เมียนครับผม
เทิงจุ่มเทิงบานครับผม
มันคักมันแน่เนาะ
แมนครับผม
ไป
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับมาต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ